สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ที่เป็นชาววันอาทิตย์มาดูนิสัยและตัวตนกันค่ะนะ อาจจะดูของคุณเองหรือดูจากคนรอบข้างที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ได้ หรือคู่ของคุณ คู่ครองของคุณ คนที่คุณแอบสนใจ แอบรู้สึกดีๆด้วย มาดูกันว่าเขามีนิสัยและมีตัวตนอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด See First ให้แก่แม่หมอด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นิสัยและตัวตนของเขาเป็นอย่างไร ขอเริ่มดูนะคะ ใบแรกมาเลยนะว่าพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นิสัยและตัวตนของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะ ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดก่อนทำคิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะแสดงอะไร ต่างๆในความรู้สึกออกมาโดยเสมอนะ คนวันอาทิตย์เนี่ยมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งมากนะคะ ถึงแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ก็ไม่ย่อท้อนะคะ เป็นคนคิดเยอะคิดหนักคิดมากนะคะ ในการใช้ชีวิตในการทบทวนหรือเป็นคนที่มีพลังทางความคิดนะคะ ในแง่ของการทำงานต้องบอกว่าเขามีความรอบคอบนะคะ มีความรอบคอบ มีความถี่ถ้วน มีความละเอียดละออนะคะ ในเรื่องของการงาน การลงมือทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ จะไม่ใช่คนที่ทำอะไรบุ่มบ่ามหรือสุ่มสี่สุ่มห้า จะเป็นคนมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำ มีความเขาเรียกว่ามีความฉลาดเนาะ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่วางกลยุทธ์วางแผนนะ ไม่ใช่คนที่ทำอะไรโดยแบบไม่คิดหรือไตร่ตรองมาให้ดี เป็นคนที่มีความคิดมากๆ เป็นคนมีความคิดอะค่ะ ที่เขาว่าคิดเยอะคิดหนักคิดมากเนี่ย คือเป็นคนมีความคิดนะ คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด คิดก่อนลงมืออะไรต่างๆ มีการวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะ และเป็นคนที่มีความอดทน มีความอดทน สามารถรอคอยนะสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ อาจจะดูเหมือนใจร้อนนะ แต่จริงๆเขารอได้ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ อะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเป็นคนฉลาดนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถหรือทักษะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็น ถ้าเรียนนะหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่คือจะอยู่ในภาวะที่มีความโดดเด่นในตัวเองสูงเพราะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีความฉลาดนะคะรู้ว่าควรจะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆอย่างไรนะคะเป็นคนที่มีแผน A แผน B ละเอียดรอบคอบเป็นคนรอบคอบนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เอาตัวรอดได้ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นกับเขานะก็ต้องบอกเลยเขาจะรอดเขาจะเป็นคนที่จะรอดนะเพราะว่าเขาจะมี แนวทางนะหรือว่ามีหนทางในการแก้ไขปัญหาหรือเอาตัวรอดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีเป็นคนฉลาดเป็นคนฉลาดมากแล้วก็เป็นคนที่ รู้ว่าควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆคือปรับตัวได้เก่งนะตั้งรับปรับตัวได้เก่งนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าตัวตนและนิสัยของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงจริงๆนะเขาเป็นคนมีความเป็นผู้นำนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนเอางานเอาการขยันทำมาหากินขยันทำงานมีความเป็นผู้นำสูงมากนะมีความเด็ดขาดนะคะมีความ เด็ดเดี่ยวนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในอารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือว่าถ้าเกิดเขาได้ตัดสินใจเขาเป็นคนคิดเยอะก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจนั่นคือมีความเด็ดขาดในตัวนะเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความเด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรคือเขาคิดอยู่เนี่ยเขาจะคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาตัดสินใจมันคือการผ่านกระบวนการความคิดนะหรือการไต่ตองมาอย่าง ลึกซึ้งมากๆแล้วถึงได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมานะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้คิดมาอย่างดีเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดเขาคิดมาอย่างดีแล้วเนี่ยแล้วตัดสินใจแล้วนั่นคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ สามารถ มีพลังมีอำนาจในตัวเองสูง นะเขาสามารถควบคุมดูแลบุตรลูกหลานบริวารลูกน้องนะคนใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดีใครนะคะถ้าเกิดว่าเขามีลูกน้องนะลูกน้องจะอยู่ในโอวาทจะเชื่อฟังเขานะคะเขาจะมี power เขาจะมีพลังในตัวเองเขาจะมีออร่าของความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสามารถควบคุมนะหรือว่าดูแลผู้คนบริวารได้ มันจะคือคนรอบข้างเขาที่เป็นลูกน้องเขายังไงก็แล้วแต่จะต้องรู้สึกเกรงอกเกรงใจเขาจะต้องรู้สึกว่าอยากจะอยู่ในอำนาจอยู่ใต้อำนาจเขาหรือว่ามีความรู้สึกเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวยำเกรง อาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่คือเหมือนเขาไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่ จะเป็นคนที่มีออร่ามีราศีนะมีอำนาจมีบารมีนะในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเขาจะเป็นคนในลักษณะนี้นะคะนิสัยและตัวตนของเขาเป็นอย่างไรอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย เนี่ยนิสัยนะคะแล้วก็ ตัวตนของเขานะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำที่มี ธรรมาภิบาล <laughs> ต้องบอกว่าเป็นผู้นำถ้าเป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำที่ใจดีนะคะเขาจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเหยียบ หลังใครอ่ะนะเขาจะเป็นคนที่มีเมตตามีความกรุณานะชอบช่วยเหลือคนนะคะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะคะเป็นผู้นำที่มีธรรมาภิบาลเป็นผู้นำที่มีความจิตใจอ่อนโยนนะช่วยเหลือนะคะดูแลเป็นอย่างดีนะจะเป็นผู้นำที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ support ทุกคนลูกหลานบริวารลูกน้องให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ เขาจะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำมีความเด็ดขาดอะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะไม่ยืนบนหลังคนไม่กินหลังบนหลังคนคือจะไม่ทำอะไรที่เหมือนกับเหยียบย่ำคนอื่นน่ะแต่จะเป็นผู้นำที่ดูแลผู้อื่นดูแลผู้คนมีจิตใจที่งดงามนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าตัวตนของเขานิสัยของเขาเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยนะดูจากพลังงานตรงนี้เป็นคนที่ใจสู้นะคะใจสู้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคไม่ย่อท้อนะ หนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคใดๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตเขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะมีความใจร้อนอยู่ในตัวเหมือนกันนะมีความทะเยอทะยานมีความมุมานะมีความมุ่งมั่นนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปดังใจเขามีความใจร้อนอยู่เนืองๆนะคะมีความใจร้อนอยู่เนืองๆคือมันเหมือนกับว่าต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปดังใจแบบเร็วๆอ่ะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วทำอะไรเร็วนะมีความคล่องแคล่วว่องไวในการคิดในการตัดสินใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเรื่องของความรักเขาเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้นะขอดูพลังงานหน่อยในเรื่องของความรักคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไร ในเรื่องของความรักเป็นคนคิดมากนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ แข็งแข็งหน่อย <laughs> คนวันอาทิตย์อาจจะเป็นคนแข็งแข็งหน่อยนะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมันมีความเป็นผู้นำไงมันมีความเป็นผู้นำสูงมันมีความเก่งมันมีความฉลาดค่อนข้างมากหรืออาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะหรืออาจจะเป็นคนบ้างานก็ได้นะคะแล้วก็มีความแบบใจร้อนใจเร็วอ่ะบางครั้งบางทีในเรื่องของความรักมันอาจจะ เขาอาจจะเป็นคนคิดมากนะคิดมากด้วย character ของเขาเองนิสัยของเขาเองที่เขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องของความรักสูงกลัวทั้งกลัวผิดหวังแล้วก็กลัวว่า คนที่เขารักเนี่ยอาจจะ ไม่ภาคภูมิใจในตัวเขาหรือว่าไม่มีความสุขก็ได้นะ ในเรื่องของความรักเป็นคนคิดมากนะในเรื่องของความรักมีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจค่อนข้างมากทีเดียวนะคะและอะไรอีกที่เป็นนิสัยในเรื่องของความรักของเขาเขาเป็นคนคิดมากจริงๆนะในเรื่องของความรักส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นะในเรื่องของความรักเขาพยายามที่จะ แสดงออกในเรื่องของความรักโดยการที่จะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วดูแลคนที่เขารักอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคนที่พยายามดูแลคนรักโดยการที่อาจจะซื้อของให้ดูแลเสื้อผ้าสุขภาพร่างกายชีวิตความเป็นอยู่ให้มีกินมีใช้ให้สบายกายให้สบายใจซื้อของขวัญให้โดยสม่ำเสมออะไรต่างๆนะคือสร้างความมั่นคงอ่ะสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงอ่ะนะเขาอาจจะแสดงออกในลักษณะนี้แต่บางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่าเขาก็จะ น้อยอกน้อยใจเหมือนกันเพราะบางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่า เขาจะเป็นคนขี้น้อยใจเนื่องจากว่าขี้น้อยใจในที่นี้หมายถึงว่า เวลาที่เขาทุ่มเทเนาะทำงานหนักหรืออะไรต่างๆเพื่อคนที่เขารักเนาะหรือว่าทุ่มเททำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคนที่เขารักไม่มองไม่เห็นความตั้งใจของเขาตรงนี้เขาจะมีความน้อยอกน้อยใจจะคิดมากจะกังวลใจนะเพราะว่าเขามีความทุ่มเทเอาจริงๆแล้วในเรื่องของความรักเขาทุ่มเทนะอาจจะดูเหมือนเขาแข็งๆดูเหมือนเขาไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่บางครั้งบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ แสดงออกไม่เป็นนักนะหรืออาจจะเป็นคนที่ดูแข็งๆในเรื่องของความรักนะอาจจะไม่ค่อยแสดงออกหรือไม่ค่อยแสดงอากัปกิริยาอะไรต่างๆมากมายนักแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเต็มที่ในเรื่องของความรักมากๆนะพอเขาเต็มที่ในเรื่องของความรักมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาคาดหวัง นะคาดหวังความเข้าใจคาดหวังว่าจะเห็นคุณงามความดีคุณค่าหรือความตั้งใจดีของเขาในการทำเพื่อคนรักกันเนาะแต่พอคนรักมองไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยจะมีความน้อยอกน้อยใจคิดมากขี้กังวลเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้อะไรอีกที่เป็นลักษณะนิสัยเกี่ยวเรื่องของความรักเนาะแล้วก็ตัวตนของเขาขอดูพลังงานหน่อยค่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะคนคนนี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งด้วยแหละนะมีความสามารถศักยภาพสูงมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้ากับผู้คนได้โดยง่ายนะเป็นคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือผู้คนนะในเรื่องของความรักเขาจะมีเสน่ห์มาก คนที่เป็นแฟนเขาบางครั้งบางทีก็มีโอกาสที่จะคิดมากเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่ เข้ากับใครก็ได้นะหรือมีเพื่อนฝูงเยอะนะมีกัลยาณมิตรเยอะมีเพื่อนมีคนเข้าหาเยอะเพราะเป็นคนมีเสน่ห์อัธยาศัยดีนะมิตรมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีนะคะ แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจาดีสื่อสารดีนะดูแพรวๆนะมันก็เลยอาจจะทำให้คนที่คบกับคนวันอาทิตย์นะอาจจะมีความกังวลหรือหึงหวงได้บ่อยๆเนื่องจากว่าเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละแต่หารู้ไหมว่าเขาเองก็คิดมากเหมือนกันในเรื่องของความรักนะคะขอเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าเขานะมีลักษณะอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะนิสัยและตัวตนของเขาเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้เป็นคนเด็ดขาดนะ คือต้องบอกว่าเขาอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเด็ดขาดคือถ้ารักใครแล้วรักเลยรักใครแล้วรักจริงรักใครแล้วเด็ดเดี่ยวคนเดียวนะดูจากพลังงานตรงนี้มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจค่อนข้างมากนะคะเพราะมีความเป็นผู้นำมีความเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความรักเท่าใดนักนะคะเนื่องจากว่า อาจจะมีความแบบว่า มีความแมนแมนอะเยอะนะคะอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรแต่ว่าจริงๆลึกๆในใจมีความน้อยอกน้อยใจมีความคิดมากมีความกังวลมีความคิดถึงแผนคิดถึงอนาคตกับสำหรับคนรักอยู่เสมอนะ แล้วก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดด้วยถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจอะไรแล้วคือเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อยว่ากับเรื่องของความรักเนี่ยนะ เขาเป็นยังไงนิสัยและตัวตนของเขาเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นห่วงเป็นใยนะ ในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะเขาจะมีความอ่อนโยนนะมีความอ่อนโยนมีความอ่อนหวานมีความ เป็นสายเปย์เป็นสายที่ support สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีความ มีนิสัยขี้งอนขี้น้อยใจคิดมากอยู่ในตัวนะในเรื่องของความรักคือในเรื่องงานจะดูแบบเป็นผู้นำจ๋าเลยแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักบางทีมันเหมือนเขารู้สึกว่า เขาอาจจะ ไม่มั่นใจในตัวเองก็ดีหรือบางครั้งบางทีมันจะมีความคาดหวังนะคาดหวังกับคู่คาดหวังกับคนรักว่าจะต้องแบบ support เขาหรือเห็นความตั้งใจของเขาหรือเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความคาดหวังตรงนี้มากเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อคนรักจริงๆนะเขาทำเพื่อคนรักจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความคาดหวังว่าคนรักจะเข้าใจเขานู่นนี่นั่นพอเกิดความไม่เข้าใจมันจะมีความน้อยอกน้อยใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ แต่เป็นคนอบอุ่นคนหนึ่งเลยแหละนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นคนอบอุ่นคนหนึ่งเลยนะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อให้คนรักมีความสุขนะ มีความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกหรือว่าไม่พูดว่าห่วงว่ารัก แต่แอบส่องทุกวินาทีอาจจะเป็นไปได้ในลักษณะนี้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ และนี่คือนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆ แล้วก็ ถ้ามีไลฟ์ก็ไลฟ์ดีๆให้กับทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย